ไฮไลท์วันนี้นะคะนำรถครอบครัว 7 ที่นั่งเข้าใหม่นะคะเอามาให้พี่ FC ทุกท่านได้ชมกันก่อนปรับสภาพค่ะคันด้านหน้านี้นะคะเป็น Toyota Fortuner 2.8 TRD ขับ 2 ตัวรถปี 18.19 นะคะสีดำจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะเลขไมล์ใช้งาน 130,000 กิโลราคา 920,000 บาทเท่านั้นนะพี่นะคันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 บาทตลอดสัญญาเลยนะคะเอารถครอบครัว 7 ที่นั่งรุ่น Fortuner รุ่นท็อปสุด TRD ไปใช้งานกันขับเท่ๆได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวเอมมี่นะคะเก็บงานให้รอบคันเลยรับประกันว่าสวยจัดแน่นอนค่ะสำหรับใครท่านใดสนใจนะคะรับชมคลิปนี้ให้จบนะแล้วติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะจองก่อนได้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะคะสวัสดีค่ะนะคะวันนี้ยืนอยู่กันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะวันนี้พบเจอกับเอมมี่นะคะเอมมี่ก็อัปเดตรถ 7 ที่นั่งสวยๆนะคะมาให้พี่ FC ทุกท่านได้ชมกันคันหน้านี้นะคะเป็นรุ่น Toyota Fortuner 2.8 TRD ค่ะนะคะเป็นตัวปี 18.19 ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะเลขไมล์ใช้งานไปแค่ 130,000 กิโลกับราคาตั้งขายนะคะ 920,000 บาทค่ะพี่คันนี้นะคะฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79% นะคะผ่อนเพียงเริ่มต้นเดือนละ 15,000 บาทตลอดสัญญาค่ะฟรีดาวน์ได้เลยนะพี่นะออกรถใช้เงิน0 บาทได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดซื้อได้นะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัดค่ะสำหรับใครท่านใดนะคะสนใจก็รีบติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะมีเบอร์ให้ครบเลยนะคะพี่ เดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวจากด้านหน้ากันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวด้านหน้า นี่เลยค่ะตัวกระจังหน้าด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้าสีดำพร้อมกับตัวโลโก้ TRD สีแดงค่ะค่อนข้างสวยงามเลยนะคะ กระจังหน้านี่เป็นตัวรังผึ้งนะคะสีดำด้านสวยสุดๆเลยนะแล้วก็ตัวไฟหน้านะคะไฟคู่หน้าเป็นตัวลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ bi-beam LED มาพร้อมกับตัวไฟ LED แบบ Daytime Running Light ค่ะ โคมไฟคู่หน้านี้บอกก่อนเลยนะคะว่าสวยมากๆนะไม่มีร่องรอยการแตกร้าวนะคะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินไม่มีคราบเหลืองรอยหมองนะคะนี่เลย มาพร้อมกับตัวตัดหมอก LED คู่หน้าให้เรียบร้อยค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะกระจังหน้าด้านล่างนะเป็นช่องดักลมนะเป็นลายรังผึ้งค่ะพี่ไปทะเบียนนี้เลยนะคะ8กไก่ยหญิง9539กรุงเทพมหานครค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะบอกก่อนเลยนะคันนี้เจ้าของเดิมนี่น่าจะใส่ซิ่งไม่เบานะคะจัดทรงลงล้อให้ครบหมดเลยนะพร้อมกับตัวช่วงล่าง TRD ที่เซ็ตมาจากศูนย์บอกเลยว่าสุดๆค่ะนิ่มแล้วก็ไว้ใจได้แน่นอน ตัวล้อแม็กนะคะคันนี้นะเป็นแม็ก TE นะคะ TE ก้านยกนะพี่นะแม็กขอบ10แม็กขอบ17นะคะ17 18นะพี่นะได้ตัวยางปี 2023 ค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเอมมี่นะ ล้างขัดให้รับประกันว่าสวยกริบแน่นอนค่ะพี่ ช่วงล่างนี่คือเซตเป็นของตัว TRD ให้เรียบร้อยนะ เพราะว่าคันนี้เป็นตัว TRD นะ TRD แท้เลยค่ะพี่ ตัวกระจกมองข้างนะคะ สีดำนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ แล้วก็พับปรับเก็บไฟฟ้าค่ะ ฟิล์มนะคะติดตั้งให้เรียบร้อยรอบคันนะ ฟิล์มนี่ประมาณ 60 รอบคันค่ะพี่ ค่อนข้าง p r i v a t เลยนะ เป็นส่วนตัวนะคะ แล้วก็นี่เลยกระจกทุกบานนะคะ มีตาโตโยต้าทุกบานนะ ได้เป็นกระจกแท้โตโยต้าทุกบานเลยค่ะพี่ รับประกันแน่นอนนะคะ ว่าไม่มีพลิกคว่ำตะแคงคว่ำแน่นอนนะ ติดกันศาสตร์ตรงรุ่นเรียบร้อยทั้ง 4 บานนะคะ กันศาสตร์นะนี่ตรงรุ่นของโตโยต้าทั้ง 4 บานเลยค่ะพี่ น้ำเปิดประตูเป็นโครเมียมค่ะนะคะแล้วก็มีตัวโครเมียมกันรอยให้ด้วยนะคะ เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่าค่ะนะคะสำหรับตัวด้านในนะเป็น two-tone ดำสลับกับแดง TRD นะคะเดี๋ยวเอมมี่รีวิวจากแผงประตูก่อนนะ ตัวแผงประตูนะคะเป็นสีดำสลับกับแดง TRD นะ สวยงามมากๆค่ะพี่ มาพร้อมกับตัวนะคะ กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้านะคะ นี่เลยแล้วก็กระจกอัตโนมัติทั้ง 4 บานเลยค่ะ นะคะตัวปุ่ม push start นะคะเป็นแดง TRD นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังเดิมโรงงาน multifunction จัดเต็มนะคะมาพร้อมกับตัว Cruise Control และ Paddle Shift ค่ะ ตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังสี two-tone นะคะเบาะหนังสีดำนะสลับกับแดง TRD นะคะก็ตามการใช้งานเนาะเดี๋ยวเอมี่ทำสปาให้ด้านในรับประกันแน่นอนว่าใหม่กริบแน่นอนค่ะพี่คันนี้ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะขึ้นด้านในนะแล้วก็สตาร์ทให้ดูกันนะ สตาร์ทเลยกดปุ่ม push start นี่ค่ะนะคะ หน้าปัดเรือนไมล์นะคะแสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ TRD เนาะเลขไมล์130,000นะคะ137,288 กิโลค่ะ ไมล์แท้นะคะ ไมล์เดิมนะไม่มีการกอการกลับแน่นอนลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยค่ะ นะคะแล้วก็ตัวหน้าจอนะคะเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็นจอ Android นะคะเชื่อมต่อฟังก์ชันต่างๆทุกอย่างได้ครบหมดเลยนะทั้งตัวแผนที่นำทางกล้องถอยนะคะบลูทูธ YouTube คือดูได้หมดเลยค่ะพี่ ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ระบบออโต้นะคะแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ค่ะพี่เดี๋ยวขออนุญาตเบาเพลงโอเคแอร์ระบบออโต้เนาะนี่เลยนะคะแล้วก็ตัวคอนโซลกลางนะคะเป็นตกแต่งลาย Kevlar ค่ะนะคะแล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะเกียร์แบบขั้นบันไดนะนี่ สวยๆเลยค่ะพี่รถเจ้าของเดิมนะคะดูแลรักษามาค่อนข้างดีนะคะถนอมรถนะรถไม่มีช้ำค่ะพี่ๆท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากนำน้องไปดูแลต่อนะคะด้วยค่าตัวเพียง 920,000 บาทนะพี่ได้เป็นตัว TRD นะคะ TRD Sportivo นะคะจบแน่นอนค่ะพี่ด้วยตัวรถนะคะที่เป็นตัวท็อปตัวนี้ป้ายแดง1.6 ล้านกว่า นะ1,600,000 กว่าค่ะพี่ตอนนี้มือ2เหลือ 920,000 ค่ะราคาหายไปถึง 50% เลยนะคะสำหรับตัวที่นั่งแถวกลางนะคะตัวเบาะด้านหลังก็คือหนังตึงมากๆนะเจ้าของเดิมก็คือดูแลรักษาเบาะนะก็อาจจะมีร่องรอยการใช้งานนะคะบางสัดส่วนนะของทางตัวรถนะคะก็เป็นเรื่องปกติเนาะของรถยนต์มือสองแต่เราเก็บงานให้เนียบแน่นอนค่ะพี่ สำหรับตัวด้านท้ายนะคะตัวไฟท้ายเป็น LED นะไฟท้าย LED 2 เส้นเส้นคมๆสวยงามอย่างนี้เลยค่ะ ตัวโลโก้ TRD Sportivo นะคะ ตัวโลโก้ด้านหลังนะเป็นตัวโลโก้ Fortuner นะคะเป็นโลโก้โครเมียมอักษรนูนนะนี่เลยสวยๆเลยค่ะพี่เครื่องยนต์ 2008 นะคะเดี๋ยวเราเปิดฝาท้ายกันนะสำหรับด้านหลังนะคะฝาท้ายนี่เป็นระบบอัตโนมัตินะเป็นฝาท้ายออโต้แค่คลิกเดียวพอค่ะพี่นี่เลยค่ะนะคะสำหรับเบาะที่นั่งด้านหลังแถว3นะคะก็อย่างที่เห็นเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะอาจจะแคบนิดนึงเนาะแต่ว่าใช้งานได้จริงค่ะใช้ เด็กนั่งได้นะคะสัตว์เลี้ยงนั่งได้ค่ะนะคะหรือผู้ใหญ่นั่งได้ที่ใกล้ๆนะคะหรือไกลๆก็แล้วแต่ท่านเอาไปใช้กันนะตัวโครงสร้างด้านหลังนะคะตัวน็อตฝาท้ายนะน็อตไม่มีร่องรอยขยับเลยค่ะน็อตเดิมๆสวยๆค่ะพี่น็อตเดิมๆสวยๆนะรถคันนี้ไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝาท้ายมานะคะนี่เลยตัวโครงสร้างเดิมๆนะเอาไปใช้งานกันค่ะพี่ในราคา 920,000 บาทสำหรับ Fortuner 2.8 TRD นะคะ Sportivo นะคันนี้เป็น 2WD นะคะเป็นตัวขับ 2 สีดำนะคะรถสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่จ๋า ตัวหลังคานะคะตัวเสารับสัญญาณนะคะเป็นตัวครีบฉลามเนาะหลังคาไม่มีรอยบุบนะคะแล้วก็สีไม่ร่อนนะคันนี้รถไม่เคยพลิกคว่ำมานะคะ นี่เลยนะรถเข้าใหม่ค่ะลูกค้าได้เห็นสภาพรถเข้าใหม่ก่อนใครเพื่อนเลยนะรถไม่มีรอยชนหนักตัดต่อตัดแต่งย้อมแมวเข้ามาขายค่ะพี่ เอาไปใช้งานกันในราคาแค่ 920,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งแบรนด์นิยมนะคะรุ่น Fortuner นะคะ ลูกค้าสามารถเอาเลขตัวรถเลขตัวถังนะคะตรวจสอบประวัติศูนย์ได้เลยนะ book service มีครบถ้วนค่ะพี่ book service มีครบถ้วนนะคะรถรับประกันเรื่องโครงสร้างนะที่เราไม่รับรถชนหนักพลิกคว่ำเข้ามาขายนะคะไม่มีรถย้อมแมวแน่นอนค่ะพี่สำหรับใครท่านใดเนี่ยค่ะเอาช่างผู้ชำนาญการมาตรวจเช็ครถได้เลยค่ะพี่นะคะหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเราก็มีบริการเซ็นไฟแนนซ์นะถึงหน้าบ้านท่านเลยค่ะทั่วประเทศเลยนะคะเหนือใต้อีสานออกตกไปได้หมดเลยค่ะพี่คันนี้สวยงามแน่นอนนะเดี๋ยวมีพาชมห้องเครื่องกันค่ะ คันนี้นะคะเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,800 ซีซีเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะเป็นต้องบอกก่อนเลยนะว่าเครื่องยนต์ของทางโตโยต้าค่อนข้างทนมากๆไม่จุกจิกนะคะปัญหาตามหลัง ไม่มีหรือพบเจอน้อยมากๆค่ะพี่แค่เรานะคะถ่ายของเหลวตามอายุการใช้งานนะคะเข้าศูนย์ตรวจเช็คบ่อยๆรับประกันเลยนะว่าเลขไมล์เนี่ยพี่วิ่งได้ถึงเป็นล้านโลเลยค่ะพี่นะรับประกันเรื่องโครงสร้างแน่นอนนะเครื่องเดิมเครื่องแท้นะคะเครื่องไม่เคยตัดต่อแต่งมานะพี่นะรอยต่างๆทุกอย่างของตัวรถนะคะโครงสร้างเดิมนะรอยปั๊มน็อตรอยหัวน็อตแต่ละจุดคือเดิมโรงงานค่ะพี่นี่เลยค่ะเครื่องแห้งๆเลยนะคะเครื่องไม่สั่นไม่เยิ้มไม่ดังนะคะตัวหัวน็อตในเครื่องแต่ละจุดพี่ดูเลยแล้วก็ตัวโครงสร้างอื่นๆนะคะรับประกันแน่นอนนะว่าเดิมแน่นอนค่ะพี่ดูตัวฝากระโปรงค่ะนะคะฝากระโปรงนะคะน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะรถไม่เคยถูกการแกะการถอดฝามานะไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยชนหน้ามาค่ะพี่นะคะนี่น็อตยึดคานหน้าด้านหน้านะคะน็อตยึดไฟหน้าพี่ดูเลยเดิมๆค่ะนะคะแต่ละจุดคือรับประกันเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะคะที่ของเรานะคะเพชรยนต์นี้ไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอนค่ะนี่เลยค่ะนะคะพี่ดูตัวโครงสร้างนะน็อตคานหน้าพวกนี้นะคานเดิมแน่นอนพี่ถลอกเห็นสีเนื้อของเหล็กนี่คือคานเดิมหม้อน้ำเดิมนะคะรอยแต้มสีรอยมาร์กแต่ละจุดคือยังมีอยู่ให้เห็นกันนะคะนี่เลยค่ะพี่นะเดิมๆโรงงาน นะแล้วก็ตัวปั๊มน็อตรอยหัวน็อตแต่ละจุดนี้ไม่เคยการแกะการแงะไม่มีแน่นอนค่ะพี่แผ่นเพจนะคะนี่เลยแผ่นเพจ สวยๆเลยค่ะพี่นะฝากระโปรงนี่เลยค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ส่วนพวกของเหลวนะคะแบตเตอรี่เอมี่ดูแลให้นะพี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะแล้วก็ตัวแผ่นกันความร้อนเดิมๆก็ยังมีให้อยู่นะคะแล้วก็ตัวฝากระโปรงค่ะนะคะตัวรอยน็อตรอยเม็ดอาร์คพวกนี้นี่คือเดิมนะเดิมๆโรงงานแน่นอน ท่านใดเอาไปใช้ก็รับประกันแน่นอนนะสวยๆเลยคันนี้นะคะในราคาเพียงแค่ 920,000 บาทค่ะกับ Fortuner 2.8 นะคะ TRD ขับ 2 รถสวยสภาพดีแน่นอนคันนี้เอาไปใช้งานกันค่ะ สำหรับท่านใดนะคะชมคลิปนี้แล้วนะคะสนใจนะอยากสอบถามเพิ่มเติมหรืออยากเป็นเจ้าของนะคะรถ Toyota Fortuner 2.8 TRD ขับ 2 นะคะตัวรถปี 18.19 นะคะไมล์แค่ 130,000นะกับราคาตั้งขาย 920,000 บาทเท่านั้นนะคะคันนี้นะจัดทรงลงล้อมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคนที่ซื้อต่อไปก็คือครบจบแน่นอนพี่ได้ตัวท็อป TRD แท้ด้วยค่ะราคา 920,000 บาทนะคะดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79% นะคะผ่อนเพียงเริ่มต้นเดือนละ 15,000 บาทตลอดสัญญานะคะสำหรับใครท่านใดสนใจติดต่อได้เลยค่ะที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ 0967252736 ค่ะพี่ด้านล่างใต้คลิปนะคะมีเบอร์โทรให้ครบกับลิงก์ไลน์ add ไลน์เป็นเพื่อนกันได้เลยนะคะขอรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อน location ร้านได้เลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเอมี่อัปเดตรถ7ที่นั่งสวยๆให้ดูอีกแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ